สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Monday ค่ะ รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตความรู้ทางด้านเทคโนโลยีกับแขกรับเชิญที่จะมาย่อยเรื่องเทคโนโลยีให้เป็นเรื่องง่าย กับคุณแม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลและดิฉันบิวปรารถนาทรัพย์ประดิษฐ์ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้เราก็สามารถเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้นแล้วนะครับ ผ่านเทคโนโลยีต่างๆเลย เรามีแหล่งความรู้ที่สามารถเข้าถึงได้อยู่มากมายเต็มไปหมดเลย แต่ว่าก็ใช่ว่าจะทุกคนจะสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลนี้ได้โดยง่ายนะครับ สำหรับบางคนแล้วเนี่ยเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับพวกเขาเลย วันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านมารู้จักกับโครงการดีๆอย่าง Open Education ครับ กับคุณยีราฟสรวิศ ไพบูลย์รัตนากร โครงการนี้คืออะไร และมีการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้เกิดประโยชน์อะไรได้บ้าง จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในตอนนี้ครับ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
สวัสดีค่ะ คุณยีราฟยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday ค่ะ
สวัสดีครับ
แค่ฟังชื่อโครงการก็น่าสนใจแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ Education แต่รบกวนคุณยีราฟแนะนำตัวให้ผู้ฟังได้รู้จักก่อนค่ะ
อ่าสวัสดีทางผู้ผู้ฟังด้วยนะครับ ชื่อยีราฟนะครับ ก็เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็แล้วก็เป็น ซี อี โอ ของ Saturday School นะครับ ก็ Saturday School เนี่ยเป็นมูลนิธิทางด้านการศึกษานะครับ ชื่อภาษาไทยคือมูลนิธิโรงเรียนวันเสาร์นะครับ ก็เป็นมูลนิธิที่เราอยากจะเปิดโอกาสให้กับคนทั่วๆไปนะครับ มาเปลี่ยนแปลงการศึกษาด้วยกันตามที่ตัวเองถนัดนะครับ เราก็จะมีการ รับอาสาสมัครนะครับ ซึ่งเป็นคนทั่วไปเนี่ยมาช่วยกันทั้งสอนเด็กๆในวิชานอกหลักสูตรนะครับ วันเสาร์ วิชานอกหลักสูตรก็ เป็นทุกอย่างเลยนะครับ ที่ที่เรานึกออกไม่ว่าจะเป็นเต้นศิลปะร้องเพลงดนตรีกีฬาทำหนังสั้น เขียนโปรแกรมทุกอย่างเลยนะครับ ที่เรานึกออกแล้วก็เด็กๆเนี่ยเขาก็จะ สนใจอะไรแล้วก็เขาก็จะแบบเออหันหันมาเลือกวิชาที่เขาสนใจ เช่นเด็กเขาสนใจวิชาเต้น เขาก็จะเลือกวิชาเต้น แล้วเราก็จะแมทช์ความสนใจเนี้ยกับอาสาสมัครที่มาสอน เด็กๆกันทุกวันเสาร์นะครับแปดเก้าโมงถึงเที่ยง แล้วก็ยาวสิบสัปดาห์ แล้วเราก็จะมีวัน Big Day เป็นวันที่แสดงผลงานที่ให้เด็กมา แสดงผลงานร่วมกันนะครับ ทีนี้จริงๆแล้วเรามีหลายโครงการเลยนะครับ อันนี้เป็นโครงการหลักที่ปกติเราทำทุกวันเสาร์นะครับในในตลอดหนึ่งเทอม แล้วก็เป้าหมายปลายทางของเรานะครับ ก็คือเราอยากจะเห็นเด็กไทยทุกคนเนี่ยไปถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองนะครับ กล้าเดินตามความฝัน แล้วก็กลับมาเปลี่ยนแปลงชุมชนสังคมรอบข้างของเขาเองนะครับ โดยที่กลุ่มเป้าหมายหลักของเราเนี่ย ตอนนี้เราก็จะโฟกัสที่เด็กที่มาจากครอบครัวที่ค่อนข้าง ขาดโอกาสนิดนึงนะครับ ซึ่งเราก็จะเน้นในกรุงเทพแล้วก็เริ่มขยายไปที่ต่างจังหวัดอยู่ครับตอนนี้
ฟังดูน่าสนใจมากนะครับ เป็นเป็นรูปแบบของอาสาสมัครที่เข้ามานะครับ เออผมขอสอบถามเพิ่มนิดนึงแล้วดูฟังดูน่าสนใจโครงการ Saturday School เนี่ยทำไมคุณยีราฟถึงเอ่อเริ่มคิดก่อตั้งมันขึ้นมาครับ แล้วจริงๆเป้าหมายของของ Saturday School มันคือไปทำอะไรกันแน่ครับ
ครับ โอเคครับ ก็จริงๆ ถ้าสมมติว่าเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับ ก็คือตอนช่วงที่ผมอยู่ม.ปลายเนี่ย จริงๆแล้วเป็นช่วงที่ นิดนึงไหมไม่รู้นะม.ปลายไกลเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นเป็นช่วงที่ผมเอ่ออินมากกับการที่เราเราอยากที่จะมาช่วยเหลือสังคมเพราะว่าตอนที่อยู่ผมผมอยู่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยเอ่อผู้อำนวยการโรงเรียนในตอนนั้นเนี่ยก็บอกเสมอว่าเออเด็กที่มาเรียนโรงเรียนเนี่ยได้ทุนการศึกษามาเรียนซึ่งทุนการศึกษาเนี่ยก็มาจากภาษีของประชาชนแล้วเขาก็บอกว่าเออโรงเรียนเนี่ยก็คัดเลือกเด็กจากทั่วประเทศมาเนี่ยลงทุนกับคนกลุ่มนี้เพื่อที่จะไปช่วยกันพัฒนาประเทศในอนาคตผมก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น mission ที่อยู่ในใจว่าเอ้ยเราวันหนึ่งเนี่ยเราน่าจะมาช่วยพัฒนาสังคมให้ดีขึ้นนะเออทีนี้ก็ขอเล่าสั้นๆอีกนิดนึงตอนช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยตอนช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราก็เจอเหตุการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่มี ชุมนุมแถวๆมหาวิทยาลัยผัดๆกันมาฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยปัญหาในสังคมเนี่ยมันน่าจะมีอยู่พอสมควรเลยนะถ้าเราอยากจะให้สังคมดีขึ้นกว่านี้ในอนาคตเราทำอะไรได้บ้างหรือตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างแล้วก็ตอนปีสี่เนี่ยเป็นปีที่น่าสนใจอีกปีนึงคือผมมาเป็นหัวหน้านิสิตอยู่ตอนนั้นของคณะแล้วก็มีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพจุฬาเนี่ยก็จะมีใช้คำว่ามาอาสาสมัครแพ็คถุงยังชีพมีศูนย์พักพิงมีทำเรื่องสิ่งต่างๆเพื่อไปช่วยให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยผมก็ไปเป็นผู้นำของคนที่เป็นอาสาสมัครมาเป็นเป็นนำอาสาสมัครอีกทีหนึ่งก็รู้สึกว่ามันมีความหวังนะคนไทยเนี่ยก็อยากที่จะช่วยเหลือกัน เพื่อให้คนอื่นเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็รู้สึกว่าเออไอ้สิ่งเหล่านี้มัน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 เป็นสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตรู้สึกว่าการเป็นโปรแกรมเมอร์ปกติเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ชีวิตเท่าไหร่ก็เลยลองไปเป็นครูในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาของกทมอยู่สองปีด้วยกันระหว่างนั้นผมก็เห็นว่าจริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยที่อาจจะขาดโอกาสเนี่ยเขามีความสามารถอยู่ในตัวเองสูงมากเลยแต่ว่ายังไม่ได้ถูกปลดปล่อยศักยภาพของมาอย่างเต็มที่ผมก็เลยเริ่มที่จะเห็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งว่าคนทั่วไปก็อยากที่จะทำให้สังคมดีขึ้นแล้วก็การศึกษาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนสนใจผมก็เลยเปิดพื้นที่ Saturday School เนี่ยเป็นพื้นที่ให้คนทั่วไปเนี่ยได้มามีส่วนร่วมด้วยแล้วก็เด็กๆเนี่ยได้เป็นพื้นที่ในการที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันอันนี้ก็เป็นที่ที่มาที่ไปครับของ Saturday School แล้วก็ความตั้งใจของผมก็คืออยากจะทำให้เด็กเด็กไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหนก็ตามในประเทศเนี่ยได้มีโอกาสไปถึงศักยภาพสูงสุดครับ
ค่ะ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนเป็นโครงการที่แบบส่งเสริมเรื่องของสังคมได้ดี แล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับใครหลายๆคนนะ ทีนี้เราได้ได้ยินเรื่องของ Saturday School หรือว่าโรงเรียนวันเสาร์กันมาแล้วค่ะ ว่าเป็นการเรียนการสอนในวันเสาร์ ทีนี้ได้ยินอีกคำหนึ่งก็คือเรื่องของโครงการ Open Education นะคะ อยากจะทราบว่าเอ่อโครงการนี้คือโครงการอะไร แล้วมันแตกต่างกับ Saturday School ยังไงบ้างคะคุณยีราฟ
ตลอดเวลาที่เราทำ Saturday School ที่ผ่านมานะครับคือเราก็พยายามที่จะเปิดโอกาสให้กับคนทั่วไปเนี่ยได้มาช่วยพัฒนาการศึกษาทางใดทางหนึ่งนะครับคือนอกจากจะเป็น ให้อาสาสมัครเนี่ยมาเป็นคุณครูสอนวิชาที่ตัวเองสนใจวิชาที่ตัวเองถนัดแล้วเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้คนทั่วไปเนี่ยได้มา contribute ศักยภาพของตัวเองในด้านต่างๆเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Project Manager มาเป็น เอช อาร์ พี อาร์ การวัดผลหรือว่าการพัฒนาคุณครูอาสานะครับก็มีหลายอย่างเลยนะครับที่ตัวเองถนัดเนี่ยเราสามารถ contribute ศักยภาพเข้ามาได้นะครับพอเราทำมาได้สักระยะหนึ่งตอนนี้ก็แปดปีแล้วนะครับเราได้มีโอกาสมาร่วมทำงานกับทางกรุงเทพมหานครนะครับก็ท่านผู้ว่าท่านใหม่เนี่ยก็มีนโยบายที่มีความตั้งใจที่สอดคล้องกับ mission ของ Saturday School นะครับก็คือเราอยากจะเปิดโอกาสให้กับคนทั่วไปเนี่ยได้มามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนกทมด้วยกันนะครับก็เลยเป็นโอกาสดีที่ทาง Saturday School เนี่ยได้โอกาสนี้ในการที่จะมาช่วยกันรันโครงการที่ชื่อว่า Open Education นะครับ ซึ่งโครงการ Open Education เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่ เราช่วย implement ในประมาณหกนโยบายนะครับของทางกรุงเทพมหานครนะครับหก หกนโยบายเนี่ยก็จะเป็นหกนโยบายที่เปิดโอกาสให้คนทั่วไปเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในช่วงเวลาต่างๆของการศึกษาในโรงเรียนของกทมทั้ง กับเด็กๆแล้วก็กับคุณครูนะครับหกนโยบายเนี่ยประกอบไปด้วย ถ้าเป็นช่วงในเวลาเรียนนะครับก็จะมีเป็นผู้ช่วยครูนะครับก็คือคนทั่วไปเนี่ยสามารถมาเป็นผู้ช่วยคุณครูได้ในวิชาที่คุณครูอาจจะไม่ได้ถนัดมากนักเช่นเช่นตอนนี้ หลักสูตรของการศึกษานะครับจะมีวิชา coding เนี่ยเริ่มเข้าไปในหลักสูตรแล้ว ซึ่งคุณครูเนี่ยอาจจะปรับตัวไม่ทันแล้วก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถในทางด้านนี้มากคนทั่วไปเนี่ยก็สามารถไปเป็นผู้ช่วยครูวิชาเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นโยบายต่อไปในในเวลาเรียนนะครับก็จะเป็น คุณครูเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยถนัดในเรื่องการใช้เทคโนโลยีมากนักบางทีใช้เครื่องมือออนไลน์เนี่ยอาจจะติดติดขัดขัดนะครับคนทั่วไปก็สามารถไปช่วยคุณครูทำงานอะไรพวกนี้ได้เช่นเดียวกันหรือว่าไปสอนคุณครูเพื่อให้ใช้เครื่องมือออนไลน์เครื่องมือที่จะทำให้ข้อมูลเนี่ยมันไปอยู่ออนไลน์แล้วก็สามารถเรียกใช้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คืออันที่สอง อันที่สามเนี่ยเราเรียกว่าเป็นชื่อวิชาชีพเลือกเสรีนะครับก็คือเป็นช่วงเวลาที่เด็กเนี่ยสามารถที่จะเลือกวิชาอะไรก็ได้ที่ตัวเองสนใจนะครับอันนี้เราก็จะเปิดโอกาสให้กับองค์กรนะครับหรือว่า มหาวิทยาลัยหรือว่าจริงๆบุคคลทั่วไปที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยสามารถไปเปิดหลักสูตรในโรงเรียนนะครับแล้วก็เก็บเป็นหน่วยกิตของนักเรียนได้เลยนะครับเช่นสมมุติว่าทางโรงเรียนเขาอยากจะเปิดหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพเช่นอะไรดีการนวดแล้วกันนะสมมติการนวดก็สามารถไปเปิดหลักสูตรได้เช่นเดียวกันหรือว่าถ้าเป็นทางด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยมีบริษัทไปเปิดหลักสูตรที่เป็นเกี่ยวกับการ coding ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ก็จะเป็นอะไรที่คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในช่วงเวลาเรียนนะครับอันนี้คือช่วงเวลาเรียนนอกเวลาเรียนเนี่ยจะมีหลังเลิกเรียนนะครับหลังเลิกเรียนเนี่ย ปกติแล้วช่วงเวลาที่เด็กๆเขาเลิกเรียนเนี่ยประมาณสักบ่ายสามครึ่งเนาะบ่ายสามครึ่งเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่พอเด็กเลิกเรียนปุ๊บผู้ปกครองบางทีอาจจะยังไม่เลิกทำงาน จะมีช่วงเวลาแก็ปตรงเนี้ยที่เด็กๆเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าจะไปไหนดีนะครับคนทั่วไปก็สามารถเข้ามาช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการสอนการบ้านเด็กหรือว่าช่วยคุณครูในการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเรียนเช่นสมมุติว่าคุณครูต้องสอนเด็กประมาณห้าสิบคนในห้องเรียนอย่างเงี้ยหรือว่าสามสิบคนเด็กบางคนอาจจะตามไม่ทันในบางเนื้อหาบางเรื่องเช่นอาจจะยังคูณเลขสองหลักเอ่อไม่ไม่ค่อยคล่องปรากฏว่าเอ่อหลังเลิกเรียนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆเขาอาจจะทำการบ้านแต่ปรากฏว่าพอเด็กกลับไปทำการบ้านที่บ้านเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีคนช่วยอยู่ดีเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากที่คนทั่วไปจะเข้ามามีส่วนร่วมได้ไม่ยากเลยอีกช่วงเวลานึงคือช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์อ่าวันเสาร์อาทิตย์นี่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Saturday School เลยก็คืออ่าโรงเรียนก็จะเปิดพื้นที่ให้กับคนทั่วไปได้มาสอนในสิ่งที่เด็กๆเขาสนใจหรือว่าเป็นวิชานอกหลักสูตรที่คนทั่วไปถนัดอยากที่จะมาสอนไม่ว่าจะเป็นเต้นศิลปะร้องเพลงดนตรีกีฬาทำหนังสั้นต่างๆทีนี้ตัวโครงการ Open Education นี้เนี่ยใช้คำว่ามัดรวมนโยบายเหล่านี้เนี่ยเข้าอยู่ด้วยกันอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันแล้วก็เปิดรับให้อาสาสมัครเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมได้เออคืออาสาสมัครเขาก็จะสามารถที่จะมาเลือกได้เลยว่าโรงเรียนไหนมีความต้องการในช่วงเวลาไหนที่อยากจะเปิดให้กับอาสาสมัครในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมได้ครับ
ผมฟังดูเป็น concept ที่ดีมากๆนะครับ จริงๆก็เราก็พอเข้าใจแหละว่าบุคลากรของการศึกษาบ้านเราเนี่ยก็อาจจะมีไม่เพียงพอนะในในในบางศาสตร์เนาะก็ดึงเอาประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ทีนี้ฟังดู practice อะฟังดูดีนะครับ แล้วผลลัพธ์ล่ะ คุณยีราฟคาดหวังจะเห็นอะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
ก็สำหรับผลลัพธ์เนี่ยคือผมว่าอันดับแรกเลยคือเราสร้างให้เกิด community ของการของการ sharing ก่อน คือมีคนมาช่วยโรงเรียนได้แล้วโรงเรียนเนี่ยก็เปิดรับคนเหล่านี้เข้ามาช่วยในส่วนต่างๆได้ผมว่าอันนี้คือคือ success แรกที่ที่เราอยากจะไปคือคือเห็นภาพของการมีส่วนร่วมแต่ละโรงเรียนโรงเรียนกทมเนี่ยมีทั้งสิ้นสี่ร้อยกว่าโรงเรียนด้วยกันผมว่าการมีส่วนร่วมของคนทั่วไปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเข้ามาในใน สองถึงสาม ปีนี้เนี่ย ถึงสี่ร้อยโรงเรียนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นความสำเร็จแรกที่ที่เกิดขึ้นความสำเร็จที่สองคือผมว่าเป็นเป็นเรื่องของความเข้มข้นแล้วก็คุณภาพแหละคือถ้าสมมติว่าเด็กๆกับคุณครูเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้เอ่อคือผมผมคิดว่าการวัดผลเนี่ย เป็นเรื่องของศักยภาพของเด็กที่เพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเด็กเขาได้เรียนรู้ผมคิดว่าการวัดผลมีหลายแบบนะครับคือจะเป็นคะแนน โอเน็ต หรือว่าจะเป็นศักยภาพที่เด็กเขาได้ไปแล้วเขาไปเอาไปประกอบอาชีพได้จริงๆหรือว่าเขานำไปพัฒนาความสามารถของตัวเองเห็นเป็นที่ประจักษ์ในเรื่องของสิ่งที่เขาสนใจได้เนี่ยคือผมว่าเป็นเป็นความสำเร็จอันที่สองที่ที่เราก็มุ่งหวังว่าจะให้เกิดขึ้นได้คือผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เด็กเขาได้เรียนในสิ่งที่เขาสนใจหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาอาจจะตามไม่ทันในเวลาเรียนแล้วหลังเลิกเรียนเขาได้ถูก collect บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันทำให้ผลที่ตามมาที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เด็กหลุดออกจากระบบเนี่ยลดลงคือผมว่าอันนี้เป็นเป็นตัวชี้วัดที่น่าสนใจถ้าสมมุติว่าเราไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย โมเดลเนี่ยก็น่าจะเป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการขยายไปที่จังหวัดอื่นๆด้วยครับ
เมื่อกี้แอบได้ยินคำว่าแพลตฟอร์ม แล้วก็แอบได้ยินเรื่องของเทคโนโลยีนิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นโปรเจกต์นี้เราเอาเทคโนโลยีมาช่วยในด้านไหนบ้างคะ
คือถ้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยตัว Open Education นะครับคือเราพยายามที่จะเชื่อมโยงเนาะคนสองฝั่งคือฝั่งของโรงเรียนที่อาจจะมีความต้องการบางอย่างที่อยากจะให้คนทั่วไปเข้าไปช่วยกับคนทั่วไปที่อยากจะมาช่วยเหลือการศึกษาแต่ว่าไม่มีทางเข้าไม่รู้ว่าเราจะเอาศักยภาพของตัวเองเข้ามายังไงตัวแพลตฟอร์มเรียกว่า Open Education Platform เนี่ยเราก็อยากจะให้มันเป็นเว็บไซต์ก่อนแล้วกันนะครับเป็นเว็บไซต์ที่คุณครูหรือว่าโรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะมาบอกความต้องการได้ว่าความต้องการของโรงเรียนเนี่ยอยากจะให้มีใครเข้ามาในช่วงเวลาไหนของโรงเรียนเอ่อแล้วก็มาสอนอะไรนะครับส่วนคนทั่วไปเนี่ยก็มาช้อปปิ้งได้เลยว่าเออโรงเรียนละแวกบ้านเราเนี่ยหรือว่าใกล้ๆ บี ที เอส ที่เดินทางไปถึงเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปช่วยในส่วนไหนได้บ้างผมว่าคอนเซ็ปต์หลักๆนี่คือการคือการ matching คนสองกลุ่มนี้เข้าด้วยกันแล้วก็ทำให้เกิด sharing economy ที่ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครครับ
จริงๆผมฟังดูก็อืมน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ทีนี้เริ่มฟังมาดูแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังเขาเริ่มรู้สึกว่าโอ้โครงการนี้ดูดีจังเลยฉันอยากจะช่วยหรือว่าทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ยสามารถทำได้ไหมครับคุณยีราฟแล้วต้องเขาต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
ครับโอเคครับงั้นผมขอแบ่งเป็นสามอย่างหลักๆนะครับที่จะเข้ามาช่วยในโครงการนี้ได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือการที่เข้ามาเป็นเป็นอาสาสมัครส่วนหนึ่งในการที่จะมาช่วยแชร์ประสบการณ์หรือว่ามาช่วยเหลือคุณครูในโรงเรียนนะครับผ่านทางโครงการนี้นะครับก็คือคุณครูหรือว่าโรงเรียนเนี่ยมีความต้องการยังไงพวกเราเนี่ยสามารถที่จะไปช้อปปิ้งได้เลยแล้วก็เลือกเอานะครับว่าสนใจโรงเรียนไหนสนใจ topic ไหนที่อยากจะเข้าไปช่วยนะครับอันนี้คืออันแรกที่สามารถเข้ามามามีส่วนร่วมได้นะครับแล้วก็อันที่สองนะครับเนื่องจากตัวแพลตฟอร์ม Open Education นี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในแผนที่เราจะรีบทำให้เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อมาตอบสนองนโยบายนี้นะครับทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันระหว่างคุณครูกับคนทั่วไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอันที่สองเนี่ยถ้าทุกท่านนะครับมีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็น Product Manager นะครับมาเป็น Dev นะครับเป็น Developer เป็น Designer หรือว่าเป็นคนที่ทำงานด้านด้านเทคนะครับสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นอาสาสมัครในการพัฒนาตัวแพลตฟอร์มนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่สามก็คือ เป็นเรื่องของเงินทุนนะครับก็คือจริงๆแล้วเราอยากจะทำให้ตัวแพลตฟอร์มนี้มันเกิดขึ้นนะครับคือถ้าเรามีอาสาสมัครเอ่อเราก็รับอาสาสมัครเข้ามาช่วยนะครับเราไม่มีอาสาสมัครเราก็จะพยายามไปหาทางทำให้เกิดขึ้นได้นะครับก็เงินทุนเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถเข้ามา donate กันได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือรับทราบไปแล้วว่าทางทางเอ่อ Saturday School ต้องการทางคนที่มีความสามารถในการช่วย dev แพลตฟอร์มขึ้นมา แล้วก็ถ้าสมมติใครสนับสนุนเป็นเงินทุนได้ก็สนับสนุนเป็นเงินทุนมานะคะ เราจะพอจะติดต่อได้ไหมคะว่าแบบถ้าอยากจะสมัครหรือว่าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนี้ติดต่อได้ทางไหนดีคะ
ครับก็ช่องทางหลักของ Saturday School นะครับก็จะเป็นทาง Facebook Fanpage นะครับ ก็ชื่อว่า Saturday School นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ดาวเสาร์นะครับ อย่างที่เห็น
ครับเรียกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับผมเองก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มามีส่วนร่วมกันกับโครงการดีๆนี้ครับเรื่องของการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากของประเทศเราเลยนะครับเอาล่ะก่อนจากกันเนี่ยคุณยีราฟมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ครับ ก็ เอ่อ ผมเข้าใจว่าคนที่ฟัง เอ่อ Mission to the Moon นะครับ โดยเฉพาะ Tech Monday เนี่ยก็จะเป็น เอ่อ วงการทางด้านเทคโนโลยีเนาะ ผมก็ เอ่อ คิดว่าการที่เรามีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่ามี มี potential มากมายเลยนะครับ ที่จะเอาเทคโนโลยีมาช่วยกันขับเคลื่อนพัฒนาประเทศนะครับ ผมว่าการศึกษาเนี่ยเป็นอีกมุมหนึ่งที่ สำคัญมากๆ ที่บางทีเราอาจจะ เอ่อ งงว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีเพื่อทำให้การศึกษาไทยดีขึ้นนะครับ ผมว่าตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่เราน่าจะมีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยพัฒนาไปด้วยกันนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับ
ไหนๆวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทาง Tech Monday เรา matching จับ Saturday School มาเชิญชวนชาว Tech ค่ะ ใครที่มีความสามารถแล้วก็มีเวลาเหลือพอช่วยเหลือสังคมได้ก็ติดต่อทางเพจของ Saturday School เผื่อช่วย develop แพลตฟอร์มดีๆ ร่วมกับทางกรุงเทพมหานครกันนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณยีราฟมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Tech Monday Podcast Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า